GBX ครับ บริษัท Globlex Holding Management จำกัดมหาชนครับ FC ช่อง YouTube ขอมาครับ ตัวนี้ไม่เคยดูเลย ดู fact sheet ก่อนทำอะไร เงินทุนและหลักทรัพย์เหรอ ลงทุนในบริษัทอื่นและธุรกิจค้าทองคำแท่ง ค้าทองคำแท่ง ขึ้นลงตามราคาทองหรือเปล่า ดูก่อน รายใหญ่เป็นใครนอผู้ถือหุ้นรายใหญ่ GBX ครับโอ้รายย่อยถือ 51% นะ มีไทยดีอาร์ระดับ 2 ด้วยนะ แล้วก็เป็นบุคคลหมดเลยนะครับนามสกุลเนื่องจำนง อึ้งไพบูลย์เขาอยู่ในธุรกิจทองคำหรือเปล่า ดูงบการเงินหน่อยครับ นี่เริ่มเยอะแล้วนะครับ 1,500 ล้านนะ สินทรัพย์รวม 2,900 ล้านนะ โอ้แต่งบโตน่าดูเลยอะปีแรก 1.6 ล้าน ปีต่อไป 8 ล้าน ปีต่อไป 14 ล้าน ปีล่าสุด 63 43 ล้าน ไม่มีปันผล ก็เคยมีแต่มันมีน้อยเท่านั้นเอง ดูกราฟ GBX ครับ ราคาปัจจุบันบาท 45 สตางค์ ราคาเส้น200วัน 69 สตางค์ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับ ดูภาพใหญ่หน่อยอ๋อเข้าตลาดประมาณปี 2003 2004 ครับ สร้างดอยไว้ 9 บาท 50 ทำฐานเตี้ยสุดอยู่ 21 7ทำฐานเตี้ยสุดอยู่ 27 สตางค์ครับ และอยู่ในกรอบนี้ไซด์เวย์ประมาณ 2 บาท 14 สตางค์ครับ อยู่ในกรอบนี้นะ นานละ นานละ กี่ปีเนี่ย ตั้งแต่ปี 2008 นะครับ ถึง 2020 นะ ไม่รู้ว่าวอลลุ่มเป็นยังไงนะครับ ปรับไป day แล้วตีเส้นเทนเส้นกดใน day นะครับ ดูว่ายอดไหนที่เราจะให้ความสำคัญกับเขา 27 สตางค์นี้ไม่ถึงนะ 29 สตางค์ครับ ลงมาปรับฐานล่าสุดนะครับ ยอดไหนให้ความสำคัญ นี่บาท 45 แล้วกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะ 2 บาทมันไกลเกินนะครับ ประมาณนี้ครับไล่ไป ขออีกเส้นหนึ่ง ประมาณนี้ครับ เส้นเทรนเส้นกดบอกพร้อมเส้น200วันครับประมาณ45สตางค์เป็นขาขึ้นนะแต่ขึ้นแบบแข็งแรงเนี่ย เส้นเทรนเส้นกดจะมอง 70-80 ตังค์ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไปชนบาร์45แล้วนะครับ งั้นเราหาแนวต้านถัดไปก่อนนะค่อยมาสรุปเป็นแนวรับแนวต้านนะ บาร์45ผ่านได้แล้วนะครับนี่มีอีกยอดนึง ผมว่าตรงนี้ยังไงก็ต้องย่อก่อนไม่ใช่ว่าลงนะย่อก่อนพื้นฐานบริษัทไม่ได้แย่ครับ นี่ถึง2บาท14เลยนะครับ2บาทก็พอมั้งเนาะเป็นผมนะ เราก็ต้องตีขยักไว้หน่อยครับเพื่อการเทกำไรก่อนแนวต้านสำคัญ นะครับ ไม่ต้องไปงกถึง2บาท14เป๊ะอะไรเงี้ยครับ เห็นไหมสองยอดเนี้ยสองยอดเนี้ย คุณขึ้นมาไม่ถึงหรอก โดนยังไงก็โดนครับเนี่ยสองยอดแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่ผ่านเนี่ยโดน เนี่ยครับเนี่ยแหละเขาเรียกแนวต้านครับ ลองทำความเข้าใจกันดูนะ สรุปแผน GBX ครับ แนวรับ บาท31แนวรับใกล้สุด บาท38แนวรับ ที่ หลังพิงฝาอยู่ บาท17สตางค์ ประมาณนี้ เนาะ โอเค สรุปแผน GBX อีกรอบครับแนวรับแรก3บาท38สตางค์ แนวรับถัดมาบาท31สตางค์แนวรับหลังพิงฝาอยู่บาท25ตังค์และบาท17ตังค์นะไม่ควรหลุดครับถ้าหลุดเนี่ยมันจะเห็นใต้1บาทนะ มันก็เสียทรงไง ถูกไหม แนวต้านแรกบาท43ตังค์และบาท54สตางค์ครับผ่านได้เจอกันบาท70บาท80แล้วก็ใกล้ๆ2บาท นะใกล้ๆ2บาทนะ แต่ถ้าผมมองไปถ้าเขาแบบว่า ผ่าน2บาทได้เนี่ย มันก็จะยากหน่อย มันก็จะยากหน่อย โอ้มันจะกลับขึ้นไป หลัก 5-6 บาทก็จะนานนะครับเนี่ยกองเนี้ย คุณดูกองนี้นะ เนี่ย โอ้โหยากครับยาก ไปหาหุ้นเล่นรอบเล่นดีกว่า สร้างกำไรจะได้ ไวและเยอะกว่านะครับประมาณนี้ตัวนี้ปันผลก็ไม่ค่อยดีด้วยนะก็ไปเทรดเก็งกำไรไปนะครับ GBX ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ